สวัสดีเจ้า เมนูวันหยุดมา วันนี้มาทำแพนเค้กให้คุณสามีนะคะ ก่อนอื่นก็แยกไข่แดงไข่ขาว ความจริงมันต้องแยกก็ได้นะเจ้า เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปในไข่แดง ใส่เกลือนิดหน่อย ทำต๋ามคลิปเลยเนอะ ถ้าใผอยากทำ ถ้าคนเกยทำมันจะฮู้ว่ามันง่ายเนาะ ผ่อก็เหมือนจะยากนะ แต่มันง่าย แล้วก็คนๆๆๆ เจ้า สมศรีจะใส่นมลงไป ถ้าใผบ่มีนมก็ใส่น้ำเปล่าได้นะเจ้า เดี๋ยวสูตรจะลงให้ใต้คลิปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไป สมศรีใจ๊แป้งอเนกประสงค์เนาะ เพราะว่าเดนมาร์กเปิ้นจะมีแป้งเค้กนะ เปิ้นจะใจ๊แป้งรวมกั๋นหมดเลย เสร็จแล้วก็ใส่ผงฟูเจ้า แป้งมันบ่ปอ สมศรีก็ตักใส่ สำหรับสมศรี สมศรีก็บ่ตวงแล้วเนาะ เพราะว่าสมศรีทำบ่อยแล้ว <laughs> สมศรีก็ทำบ่อยแล้วไง เดี๋ยวสมศรีจะลงสูตรใต้คลิปเนอะ เสร็จแล้วก็คนๆๆ อย่างสมศรีแหละ ให้มันเข้ากั๋น ใส่น้ำมันลงไปตวยเนอะ ตะกี้สมศรีลืมใส่น้ำมัน สมศรีไปใส่ทีหลัง เสร็จแล้วก็เอาไข่ขาวกับแบ็กกิ้งโซดามาตี๋ ตี๋มันขึ้นฟูนี่แหละเจ้า ความจริงมันต้องแยกไข่แดงไข่ขาวก็ได้ แต่สมศรีสูตรเร่งด่วนไง ทำแยกอะจะต้องพักแป้งไว้เกิ่งชั่วโมง อันนี้สมศรีแยกเนาะ สมศรีก็เลยต้อง ถ้าเฮาแยกไข่ขาวต่างหาก ไข่แดงต่างหากเนี่ย เฮาสามารถทอดได้เลย เฮาบ่ต้องพักแป้งเจ้า เสร็จแล้วก็เทไข่ขาวลงไป แล้วก็สมศรีลืมใส่น้ำมัน ตะกี้สมศรีใส่น้ำมันไปแล้วเนอะ สมศรีบ่ได้ถ่ายคลิปหื้อผ่อสักกำตอนใส่น้ำมัน ตะกี้สมศรีใส่วิปปิ้งครีมลงไปนิดนึง มันจะได้นุ่มๆ เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทอดกันเลย อันนี้ก็ใส่เนยลงไปเจ้า แล้วก็ใส่ลงไปทอดเจ้า ทอดไปเรื่อยๆ จะอี้แหละ บ้านใผมีละอ่อนน่ะ ทำกิ๋นได้เนอะ ถ้าใผมีโรงแรมหรือว่าบังกะโลก็สามารถทำหื้อแขกฝรั่งกิ๋นได้เจ้า ฝรั่งทั่วโลกแหละ กิ๋นแพนเค้กกั๋นหมดแหละ ซื้อแยมไปหื้อเขา หรือว่าสำหรับแฟนสมศรีจะใส่ สามีนี่นะ จะใส่ไซรัปหรือว่าน้ำผึ้งโรยหน้าเนาะ แล้วก็บีบมะนาวใส่เจ้า มันถึงจะอร่อย ถ้าใผชอบหวานก็ปรับได้ นี่ค่ะ นี่คือน้ำไซรัป บ้านเฮาก็มีขายนะ สมศรีเกยซื้อตี้เซอันบิ๊กซี มา แพนเค้กเจ้า เจ้านี่กิ๋นเป๋นฝรั่งก่อน <laughs> ทำเพื่อสามี สมศรีจะกิ๋นให้ผ่อ อันนี้ใส่มะนาวนะคะ ถ้าฝรั่งบางคนมันจะใส่อะหยังนี่ ใส่แยม ใส่อะหยังอี้เนาะ แต่อันนี้สมศรีใส่มา ฝรั่งบ้านนี้ คุณสามีก็แล้วกั๋นเนาะ ก็กิ๋นใส่มะนาว มันหอมดี ใส่มะนาวเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำไซรัป อันนี้เนอะ ถ้าใผมีโรงแรม หรือว่ามีเด็กๆ ที่บ้าน ทำเด็กๆ สมศรีเกยไปซื้อตี้ อะหยังวะ บิ๊กซี มันจะเป๋นขวดแบนๆ เนาะ แป้งนี่นะ 150 บาทประมาณนี้แหละ สมศรีว่ามันยากไป ต้องใจ๊เวลาอันน่ะ อันนี้มันต้องใจ๊เวลาทำเยอะเจ้า หมดละ เทให้หมด ถ้าใผ ถ้ามี บ้านเมืองไทยก็มีขายเด้อน้ำอันเนี้ย น้ำไซรัปนี่นะ ถ้าไม่ใส่อันนี้ก็ใจ๊น้ำผึ้งได้นะเจ้า อันนี้น้ำผึ้งก็มาจากเมืองไทยเนาะ ใผจะใส่น้ำผึ้งก็ได้เนาะ แต่สมศรีมันไม่ใส่ละ มันเยอะ <laughs> นี่มันจะหวานไป กิ๋นกับแยมก็ได้ อันนี้ของอเมริกาและของฝรั่ง กิ๋นได้หมดเลยเจ้า ฝรั่ง คือโรงแรมเขาทำอะ ถ้าใผใส่อย่างนี้ ใส่น้ำเปล่าก็ได้ ถ้ามีนมมันเนอะ แต่ถ้าใส่วิปปิ้งครีมลงไปนิดนึง วิปปิ้งครีมบ้านเฮาอะ มันก็จะแดง มันจะนุ่ม อร่อยเจ้า ถ้าเป๋นละอ่อนก็จะทำเป๋นรูปตุ๊กตงตุ๊กต๋าอย่างหื้อละอ่อนกิ๋น เวลาละอ่อนเบื่ออาหารเนาะ อันเนี้ยมันลำดีนะเจ้า เดี๋ยวจะลงคลิปหื้อ ลงสูตรหื้อใต้คลิปนะเจ้า ลองทำดูนะ ถ้าใผมีโรงแรมอะ ง่าย จริงๆ แล้ว ต้องแยกไข่แดงไข่ขาวก็ได้ ตีผสมกั๋นไปเลย แต่ต้องพักแป้งไว้เกิ่งชั่วโมง พักแป้งไว้ในตู้เย็นเกิ่งชั่วโมงเน่อ ทำตี๋ไข่แดงไข่ขาว ทำแยกกั๋นนะ แป้งมันจะได้สุก แต่ถ้าเฮาแยกอะ เฮาต้องทอดเลย เฮาต้องเยียะเลย ถ้าเฮาแยกไข่ดาว ไข่แดง ไข่ขาว จะสมศรีเนี่ย ลำเจ้า เมนูวันหยุด <laughs> สำหรับคุณสามีเปิ้นก็บ่ได้กิ๋นอาหารฝรั่งมา แต่ไปเมืองไทยเนาะ วันนี้กลับมาแกก็กิ๋นแต่อาหารไทย วันนี้ก็เลยมีเวลาก็เลยทำหื้อแก ไปละเจ้า คลิปนี้ก็ไปละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์หื้อสมศรีเกมเนอร์ ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวปะกั๋นคืนนี้ 2 ทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดค่ะ